สำหรับตรงนี้คือ ต้น ดอกหญ้าที่มีไว้สำหรับทำไม้กวาด ดอกหญ้า ที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย จนแม้แต่กระทั่งชาวต่างชาติ ยังต้องซื้อกลับบ้าน ที่ยุโรป ก็ด้วยสาเหตุเพราะว่าเขาเห็นคุณค่า ของ ต้นทองต้นนี้ นี่ก็ต้นทองต้นหนึ่ง ต้นทองต้นคำ ต้นเงิน แต่คนไทยมักไม่รู้จักคุณค่า จึงปล่อยให้ ต้นทองต้นคำนี้ ซึ่งในการก่อนนั้นอดีตการก่อนนั้นเคยเป็นนา หนึ่งในนาของขุนนาที่ดูแลรักษาอยู่ ก็คือ นาที่ทำไม้กวาด สร้างวัตถุดิบสำหรับทำไม้กวาด ผู้คนหันไปปลูก ต้นไม้ที่หวังเอาแต่ ประโยชน์เพียงส่วนเดียวคือเงิน จึงไม่รู้จักคุณค่าที่แท้จริง ที่มีอยู่ในต้นไม้แต่ละต้นทั้งหลาย ที่แท้จริงนั้นมีค่าดั่งทองคำ เพราะมีคำทองอยู่มากมาย ดังนั้นขุนเขาทั้งหลาย ที่เห็นอยู่หลายรอบนี้ ล้วนแต่ภูเขาเป็นภูเขาเงินภูเขาทอง ภูเขาคำ ที่ตั้งตระหง่านอยู่อย่างมากมาย แต่ประชาชนทั้งหลาย เพราะความเห็นแก่ได้และความมักง่าย จึงไม่รู้จักคุณค่าของภูเขาเงินภูเขาทองภูเขาคำทั้งหลายเหล่านี้ นี่แหละคือปัญหาของความไม่รู้ที่เรียกว่า อวิชชา อันเป็น จรณะ ที่ควรสัมปันโน